สวัสดีค่ะมิยาโกะฝนฝนเองนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะยังไม่เคยได้ลองนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ เป็นยี่ห้อแรกที่ได้ลองแล้วก็ติดใจมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยทานง่ายด้วย ตัวนี้เลยค่ะ มีชื่อว่า NoNe EGF Gluta Gel นั่นเองนะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะพิเศษเลย จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้คืออะไรตัวนี้นะคะ NoNe EGF Gluta Gel ตัวนี้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นกลูตาไทโอนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดทาน แต่ว่ามาในรูปแบบเจลก็จะมาเป็นซองแบบนี้ นี่ จับแล้วมันก็จะเหมือนน้ำๆหยุ่ยๆหน่อยนะคะ จริงๆแล้วมันข้างในเนี่ยเป็นลักษณะแบบเยลลี่ทานง่ายมากๆ ในหนึ่งกล่องนะคะจะมีแบบเนี้ย30 ซอง แต่ว่าอยากรู้ไหมคะว่าวิธีการทำงานหรือว่านวัตกรรมใหม่ EGF นี้ดียังไง แล้วตัวโนเน่เนี่ยช่วยอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าด้านหลังกล่องก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆบอกอยู่นะคะว่าโนเน่ EGF Gluta Gel ตัวนี้ใน1ซองเนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่งจะช่วยปรับสภาพผิวทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ให้ขาวกระจ่างใสขาวสม่ำเสมอ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ผสมมาด้วยก็คือสารสกัดจากแอปเปิลนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความขาวใส แล้วก็ลดเลือนพวกจุดด่างดำเช่นกัน นอกจากนี้ก็จะมีสารสกัดจากไข่มุกนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคอลลาเจน ซึ่งจะเป็นคอลลาเจนชนิด hydrolyze นะคะ ก็จะทำให้ดูดซึมได้ดี แล้วก็ รวดเร็วมากขึ้น ตัวคอลลาเจนเนี่ยแน่นอนเลยก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะคะ ให้เขาเรียกว่าใบหน้าหรือว่าผิวของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง นอกจากนี้ก็จะมีเป็นพวกวิตามิน E บริสุทธิ์ ตัววิตามิน E เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นแก่ผิวของเรานะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวก็คือมอนทิทอลนะคะ สกัดเข้ามาอยู่ใน1ซองแบบนี้นี่ แล้วบางท่านก็อยากรู้นะคะว่า EGF เนี่ยดียังไงนะคะสำหรับนวัตกรรม EGF ตัวนี้นะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมกลูตาไทโอนได้ดีกว่าการทานแบบเม็ดแล้วก็แบบผงนะคะถึง 10-15 เท่าเลยนะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะจากสวิตเซอร์แลนด์ วิธีการทานนะคะสำหรับโนเน่กลูตาเจลนะคะ ก็มาเป็นซองแบบนี้นะคะ ทานก่อนนอนนะคะ ครั้งละ1ซอง สะดวกมากนะคะ ก็แค่ฉีกแล้วก็ทานได้เลยแบบนี้พกไปได้ทุกที่ทุกเวลา หากใครแบบว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็ได้ www.noneplus.com มีรายละเอียดบอกอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าน้องใหม่ที่เป็นนวัตกรรมที่ฝนเพิ่งเคยได้ลองนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ย มีแบบเลขที่จดแจ้งมีอย.ทุกอย่างปลอดภัย 100% แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเขาการันตีเลย ทานติดต่อกันตั้งแต่ 5 วันขึ้นไปนะคะ เห็นผลชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจก็ไปลองซื้อมาลองทานกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ